สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อใหญ่ทองคำ channel นะครับผม
สวัสดีครับผมน้องออโต้ครับ
วันนี้เราจะมา ป้อนกล้วยพ่อใหญ่ใช่ไหมน้องโต้
ครับแล้วก็เก็บหลักด้วยครับ
อ๋อครับเดินเข้าไปเลยครับผม ครับพ่อใหญ่ถอย น้องออโต้กับถอยเดี๋ยวยังเป็นดังอยู่อ่ะนายครับพี่เออป้อนย่างเข้าไปวะ เออ เออคาดของเรายังไม่มาครับเดี๋ยวรอรอขอด้วนก่อนครับผม น้องออโต้ครับ เอ่อ ทำไมถึงชอบช้างครับผม
เจไปแล้วครับ
โอ้ ถึงจะไม่มีเงินเดือนไม่ ไม่ได้ไปไหนวันๆอยู่แต่กับช้างก็ใจไม่รักนะครับเนาะ วันนี้ก็เป็นวันที่สามนะครับที่ผมได้เอาพ่อใหญ่มาอยู่ซุ้มท่าทรายนะครับ นี่ก็เป็นบริเวณหลักใหม่นะครับผม พ่อใหญ่ก็นอนเป็นดินทรายนะครับเย็นสบายนะครับ อย่างสดชื่นและอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับผม เมื่อเช้านะครับที่ผมมาเก็บกวาดหลักนะครับเป็นช่วงที่ฝนตกครับ หนักและแรงมากนะครับเป็นเหมือนพายุนะครับลมแรงมากนะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายนะครับก็เลย สายๆช่วงนี้เราจะมา เข้าไปไลฟ์สดผลไม้ออนไลน์นะครับ พี่น้องของเราก็ได้เตรียมจับช้างช้างลงน้ำแล้วนะครับ ช้างลงน้ำแล้วก็เตรียมตัวไปเข้าแถวกิน ผลไม้นะครับ น้องโต้พาไปดูดูน้ำหน่อยครับดูน้ำแม่น้ำมูลหน่อย เดินไปเลยครับตรงไปเลยครับผม ก็เป็นช่วง ฤดูฝนนะครับ ก็ได้เรียนให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ทราบนะครับว่า ช่วงนี้เป็นฤดูฝนแล้วก็ แม่น้ำมูลของเราค่อนข้างที่จะขึ้นสูงและเร็วมากนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่า จะท่วมวันไหนนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะ นำช้างไปอยู่ไหนนะครับ ช่วงที่น้ำท่วมนะครับเพราะว่าช้างในทีมงานซุ้มท่าทรายของเราก็ สิบกว่าเชือกนะครับ นี่ก็สามารถเดินไปได้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูแม่น้ำมูลใกล้ๆนะครับว่าน้ำขึ้น แรงขนาดไหนนะครับ
ก่อนนี้เดินไปได้เลย
แต่ก่อนเดินได้นะครับผมตรงนี้นะครับน้องออโต้ว่านะครับ อันนู้นก็จะเป็นทีมงานของเรานะครับกำลังจะนำช้างลงน้ำนะครับฝั่งนู้นนะครับ อ่านะครับ ก็จะนำช้างอาบน้ำล้าง น้องช้างให้เรียบร้อยนะครับก่อนที่จะไปเข้า แถวแล้วรอทานผลไม้ ออนไลน์จากแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ ที่ใจบุญนะครับแล้วก็ โอนคะแนนมาให้น้องช้างของเราได้กินอิ่มนะครับ นี่ขึ้นเร็วมากนะครับผมน้ำขึ้นเร็วมากเพราะว่าฝนตกเกือบทุกวันนะครับน้องออโต้เนาะ เอาเดินไปข้างหน้านะครับเดินไปมูลนะครับ ตรงไปเลยครับตรงไปเลยครับ นี่นะครับเป็นแม่น้ำมูลนะครับดูจากน้ำนะครับ แต่ก่อนมานะครับน้ำยังอยู่ในในระดับที่ ค่อนข้างน้อยมากนะครับนี่ไม่ถึงสองสามวันนะครับ ฝนตกหนักและแรงมากนะครับ นี่แหละครับ ที่ที่ซุ้มท่าทรายพวกเราได้เอา ช้างมาลงน้ำก็บริเวณนี้เลยครับ น้ำใสนะครับน้องออโต้ว่าน้ำใสดี เย็นสบายนะครับ ถ้าเกิดว่า น้ำได้ขึ้นหรือท่วมบริเวณหลักช้างของเรานะครับเราก็ต้องแยกย้ายนะครับ มันจะลำบากช่วงที่เวลาเราแยกย้ายนี่ครับไม่รู้ว่าเราจะไปอยู่ไหนนะครับ เพราะว่า ช้างของเราค่อนข้างเยอะนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับน้ำนะครับผม ก็ เราอยู่กันไม่เยอะนะครับ ถือว่า เชือกสองเชือกก็พอจะ พอจะ เอ่อมีบริเวณที่อยู่นะครับ <coughs> ขออภัยนะครับเจ็บคอนะครับผม อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ วันที่สามของพ่อใหญ่มาอยู่ตรงนี้นะครับเหตุการณ์อาการก็ปกตินะครับ ไม่มีอาการ ห่วงสาวๆหรือแต่อย่างใดนะครับก็ แต่ก็จะตื่นเต้นนิดนึงนะครับเพราะว่า สาวซุ้มท่าทรายของเราเยอะมากนะครับ เอาครับตอนนี้ขอต้นไปไหนครับผม ลงน้ำนะครับโอ้ มวยถูกคู่เลยครับเนาะ เป็นมวยที่ถูกคู่มากนะครับ
ครับเร็วน้ำแตงเร็วครับรอๆเร็ว
นับแต่นะครับหนุ่มหล่อจากภาคเหนือนะครับได้มาอยู่ในทีมงานซุ้มท่าทรายของเราแล้วนะครับ ควานต้นเหมือนเดิมนะครับ ชัยมงคลก็จะเป็นควานแฟนครับ หันมาทางนี้ก็เป็นพ่อใหญ่ของเรานะครับ
รออยู่ครับรอก็อยู่ครับ
ครับรอคิวนะครับเรารอคิวลงน้ำเนาะ
เยอะครับเยอะ
เยอะครับเยอะครับ
มันแยกกันครับมันแยกกัน
ควานต้นครับถ้าถ้าเกิดว่าน้ำท่วมนี่เราจะไปอยู่ไหนครับ
โอ้ ไปอยู่เสนอกกัน
คือคือลำบากเรื่องที่อยู่เนาะ
แต่ทีนี้เจ็บกูแล้วกลับไปเกาหลีกูแล้ว
กลับไปเกาหลีนะครับควานต้นเพราะว่าแต่ก่อนเขาอยู่เกาหลีใช่ไหม <laughs> ล้อเล่นนะครับ คือคือถ้าเป็นเชือกสองเชือกก็พอแยกย้ายกันอยู่ได้เนาะควานต้นเนาะ
กะสิอยู่ในมูลในนี่แหละเอ้ยในในโน่นครับเป็นสวนสวนโตไฟสวนโตมันจังซี่แหละครับเพราะว่ามันบ่มีหม้องไปแล้ว
แต่ โอ้ ครับ ครับ
หมดแล้วครับหมดหม้อง
พูดง่ายๆคือคือจำเป็นต้องแยกย้ายเนาะ
จำเป็นต้อง
เป็นต้องเป็นต้องแยกย้ายครับผมเพราะว่า เขาโซไปอยู่น้ำจำนวน สร้างเบิด ทุกเสือกดีก็บ่ได้เนาะคนต้นเนาะ
อยู่บ่ได้ครับแออัด
ครับเพราะว่ามัน
บ่มีหม้องอยู่
แออัดจังเลยครับ
วันเช้าก็บ่มี อันช่วงนี้ก็แล้วเลยแหละครับคือปีกายนั่นล่ะ
โอ้ครับ เมื่อเช้าก็ฝนตกนะครับหนักและแรงมากนะคอนต้นเนาะ เรามาเก็บหลักมองไม่เห็นช้างเลยเนาะ
นักจะเรียน
หนักจนได้วิ่งเข้าร่มครับผมเข้ากระท่อมหรือเถียงนานะครับ คนก็หนาวนะครับช้างก็ค่อนข้างหนาว พ่อใหญ่ก็เป็นช้างที่ค่อนข้างที่จะอายุเยอะนะครับถ้าฝนตกติดต่อหลายๆวันนะครับก็จะเกิดอาการหนาวสั่นนะครับ แต่ถ้าตกสักวันหนึ่งหรือคืนหนึ่ง ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าติดติดต่อกันหลายวันเลย ไม่ได้นะครับจะเป็นอาการแบบ เหมือนคนแก่นอนหนาวครับชักกระตุกอะไรอย่างนี้นะครับผม ตรงขาวๆก็จะเป็นฟองฟองน้ำตานะครับไม่ใช่ อะไรนะครับ ก็ฝากไว้แม่ เอฟ ซี นะครับแวะเข้ามาเติมคะแนนได้ได้นะครับ เราจะเริ่มเวลา ประมาณบ่ายสามโมงเนาะขอต้นเนาะ
ครับเริ่มแล้วครับนี่ครับ
ครับนี่เริ่มนะครับคือเราจะนำช้างลงไปอาบน้ำนะครับแล้วก็ ไปเรียงแถวเหมือนเดิมนะครับเหมือนอย่างที่เราเคยทำเช่นทุกวันนะครับ ฝากแม่แม่ เอฟ ซี นะครับเข้ามาเติมคะแนนอุดหนุนผลไม้ออนไลน์ของเราได้นะครับ ทางช่องทางของซุ้มท่าทรายด้วยครับช่อง YouTube หลายๆช่องนะครับหรือว่าทางเพจ หรือว่าทาง TikTok นะครับผม พ่อใหญ่ก็ยัง อ้วนท้วนสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับแต่ก็ตื่นเต้นนะครับเพื่อนเยอะนิดหน่อยครับ ค่อนข้างที่จะจะติดเพื่อนนะครับช่วงนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับน้องโต้สวัสดีครับหน่อยเร็ว เอาฝากหน่อยฝากช่องฝากช่องของเราหน่อย
สวัสดีครับ ฝากช่องพ่อใหญ่ทองคำ channel ด้วยนะครับ
อ่าสวัสดีครับอ้าว